อะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะค่ะ ความสุขของเรา ชีวิตเรา เราเลือกเอง วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ พาลูกมาสนามเด็กเล่นนะคะ เสียงอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะคะ เป็นหวัดค่ะทุกคน
Pick it up. Yes.
ไป ค่ะ ไปเล่นสนุกกัน
You want to shoot the ball? I do it then. Can you do it?
หลายคนก็คงจะ
Yay!
สงสัยนะคะ
Mommy help you.
ว่าทำไมไม่พูดไทยกับลูก คือเขาจะยังพูดเป็นประโยคไม่ได้นะคะ เขาจะพูดเป็นแค่คำสองคำสามคำติดกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วครูที่โรงเรียนก็คือแนะนำว่าให้พูดภาษาเดียวกับเขาก่อน เพื่อที่จะไม่ทำให้เขาสับสนในการพูดในการออกเสียงนะคะ
One, two, three.
แม่ก็พยายามเต็มที่นะคะ ถ้าเขาพูดได้เอ่อตามปกติแล้วแม่ถึงจะสอนไทยให้เขาเนาะ พัฒนาการของเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะเดินเร็ว บางคนอาจจะพูดช้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Where you go? เออ หนาวปานใดก็ได้ออกมาเล่น เอ้า อยากออกแต่นอืม Go. Yes, that's your ball. Come on. Whee, it's slope. Be careful. เออ Whee! <laughs> Wow. <laughs> Open. บุนบุนเออบุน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  Hello. I see you. Where are you? Where is Justin? Where is Justin? Hello?
Yes. Say hello. Come on then. You want to slide down? Come on. Yes. Come on then. Ready? One, two, three. Oops. You want to dance on there? I dance, show mommy. Dancing, show mommy. Whoa, you run around. Where you going? Be careful. Justin. <laughs> เห็นหมาเป็นไม่ได้ เป็นต้องวิ่งใส่หมา เออ เป็นอะไร Wow, come back, come back. Yes. It's lovely, Jobby. Yes. You want to go over there?